สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ เมื่อไอน์สไตน์ไม่เข้าใจเรื่องกฎความเป็นไปของจักรวาล จึงต้องเข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อขอคำอธิบายให้เกิดความกระจ่างแจ้ง ทำไมทฤษฎีสัมพันธภาพเมื่อถูกนำมาใช้จริงๆ เหตุใดมนุษย์โลกในใบนี้ถึงไม่สามารถนำไปพัฒนาได้แบบสมบูรณ์ได้เหมือนที่เขาคิดเอาไว้ พระพุทธองค์จึงตอบไปว่า ทฤษฎีสัมพันธภาพเป็นแค่องค์ความรู้ในการค้นพบเบื้องต้นของจักรวาลเท่านั้น เพราะปลายทางสุดท้ายแล้ว มันก็จะวนกลับมาอยู่ตรงจุดเดิม เมื่อเราถอดรหัสของทฤษฎีออกมาทุกตัวแล้ว จึงเป็นเหตุให้มนุษย์ไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้ถึงขีดสุดขององค์ความรู้ของจักรวาล มันจะไม่มีวันเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาได้เลย ตราบใดที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจปัจจัยต้นเหตุของการเกิดขึ้นและการดับลงของจักรวาลได้อย่างเข้าใจลึกซึ้ง หมายความว่าการค้นพบพลังงานอะตอมจำนวนมากมายในชั้นบรรยากาศในโลก ก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยเบื้องต้นของการเกิดขึ้นและสิ้นสุดลงของระดับชั้นพลังงานเล็กๆแค่เสี้ยวหนึ่งบนโลกนี้เท่านั้น ไอน์สไตน์ยังมีข้อสงสัยให้ขบคิดต่อ แน่นอนยังมีพลังงานอีกมากมายที่เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ที่มนุษย์ยังไม่สามารถหาคำตอบและค้นพบมันเจอได้ แม้ว่ามันจะอยู่ใกล้ๆตัวเราเหมือนเส้นผมบังภูเขาเอาไว้ พระพุทธองค์พูดเสริมให้ จิตที่ละเอียดลึกระดับสูงจึงทำให้เรารับรู้ความจริงทุกอย่างและมองเห็นความเป็นไปทุกอย่างของพลังงานทั้งหมดบนโลกใบนี้ ที่เกิดขึ้นและดับลง วนเวียนไปไม่สิ้นสุด แบบภาพช้าๆเห็นได้ชัด และเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของพลังงานจักรวาล ไอน์สไตน์ชี้มือไปที่พระพุทธองค์เหมือนจะเริ่มเข้าใจขึ้น อุปมาดังว่า จิตก็คือฐานบัญชาการใหญ่ของจักรวาลที่ต้องรู้ว่า ระดับฐานสั่งงานทั้งหมดนั้นล้วนแล้วแต่มีหน้าที่อะไร ถูกจักรวาลสร้างขึ้นมาให้ทำหน้าที่อะไร ต้องเริ่มจากระดับฐานใหญ่ลงมาจึงจะสามารถมองเห็นหน้าที่ของฐานต่างๆที่อยู่ระดับล่างได้ มิใช่ให้เราเข้าใจจากฐานเล็กขึ้นไปหาฐานใหญ่ ที่ไม่สามารถมองเห็นหน้าที่ของฐานทำงานในชั้นต่างๆจากข้างบนได้ เหตุนี้จึงเป็นปัจจัยให้ทฤษฎีสัมพันธภาพได้ย้อนวนกลับมาอยู่ตรงจุดเดิมนั่นเอง พระพุทธองค์พูดเสริมให้ นี่กระมังจึงเป็นที่มาของความล้มเหลวที่สุดของเทสลา ต่อให้อีลอน มัสก์จะถือกำเนิดมาจากเผ่าพันธุ์ของโลกปีศาจ แม้จะมีความสามารถหาเงินได้มากมายมหาศาล ก็ไม่สามารถใช้เงินซื้อนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งที่สุดมาใช้ประโยชน์ได้ เพราะมันไม่มีและจะไม่มีใครค้นพบปัจจัยต้นเหตุแห่งการเกิดขึ้นและดับลงของจักรวาลได้ แม้แต่เทสลาเองก็ค้นพบจักรวาลได้แค่เพียงพื้นฐานเท่านั้น และมนุษย์ก็หลงไปยึดว่าแนวคิดของเทสลามาจากฐานบัญชาการระดับสูงนั่นเอง ไอน์สไตน์บ่นรำพึงขึ้นมาเบาๆ เดชา นฤนาถ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอเป็นประจำ สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณเอเวอลินแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณเอเวอลินแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty